วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเวลาที่เราจะมาฝึก สมาธิ ฝึกจิตให้มีสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น เป็นพละ มีพลังที่สำคัญ ในพลังทั้งห้า ตั้งแต่ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ในพวกเราก็มีศรัทธา มีความเชื่อ มีความเลื่อมใส ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันมีความเชื่อ มีความเลื่อมใส ถึงคำสอนของท่านว่าพระธรรมนี่ จะทำให้เราได้มีพ้นทุกข์ได้จริง ถ้าเราไม่มีธรรมะ ในใจแล้ว เราจะมีอุปทานก็จะพ้นทุกข์ไม่ได้ ศรัทธาเชื่อในเรื่องของกรรม ทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมชั่วได้ชั่ว ให้เราพิจารณาทุกวันว่าเรามีกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นผู้ให้ผล กรรมเป็นแดนเกิด กรรมเป็นผู้ติดตาม กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้ได้รับ ผลของกรรมนั้น นั่นของกรรม เป็นกฎที่ยุติธรรม นั่นเราก็ต้องพยายามทำกรรมที่ดี ละเว้นกรรมที่ไม่ดี เมื่อเราปลูกต้นไม้ ก็ได้ผล ปลูกต้นทุเรียน ต้นเงาะ ต้นลำไย ลองกอง ต้นแอปเปิล ผลไม้ทั้งหลาย เราเอาพันธุ์อะไรเพาะปลูกไปมันก็ออกดอกออกผลมาเป็น พืชพันธุ์นั่น คราวนี้ ถ้าเราทำกรรมอันใดเราก็ต้องได้รับเนี่ย เรา ต้องพิจารณาละ เราต้องทำกรรมที่ดี กรรมที่ไม่ดีเราต้องละ มันก็ต้องมาพยายามปฏิบัติ มีศรัทธาความเพียร ความตั้งมั่นตั้งใจที่ดี พอเราจะพ้นทุกข์ได้ เราอยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ทำอะไรเนี่ยพ้นทุกข์ไม่ได้หรอก ต้องมีความเพียร มี ความตั้งใจจริง พยายามเจริญสติของเราให้ต่อเนื่อง ซึ่งในปกตินี่เรามีเราก็มีสติอยู่ แต่สติเนี่ย มันยังไม่สมบูรณ์สติพอที่จะประคอง ในการดำรงชีวิตประจำวัน แต่ยังไม่ใช่สติ ที่ตั้งมั่นที่จะรู้และเกิดปัญญา ชนิดที่เรียกว่าละตัวละตนได้ เพราะเจ้ากิเลสนี่แหละมันจะต้องมีตัวมีตน ในบางครั้งเรานั่งสมาธินะนักปฏิบัตินั่งสมาธิใจมันว่าง ไม่มีอะไรเลย แต่ก็มีความอิ่มใจสุขใจ แต่เมื่อออกจากสมาธิมาแล้ว ก็ยังมีตัวเรามีของเรามีภรรยา มีลูกมีหลานก็เกิดความกลัวขึ้นมา เมื่อนั่งสมาธิไปแล้ว เกิดสมาธิ จิตเราไม่กลับมาเราจะไม่มีอะไรอยู่ในโลกนี้ เราไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ กลัวจะไม่มีภรรยาไม่มีลูกไม่มีหลาน ไม่มีตัวเรา นี่ตัวที่ ความเห็นไม่ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้ แต่ก็รู้อยู่ว่าถ้านั่งสมาธิได้แล้วมันอิ่มใจสุขใจ ต้องเข้าใจก่อนนะนี่ก็เป็น เรื่องสมาธิเป็นหินทับหญ้าเอาไว้ เปรียบเทียบ หญ้าก็งอกขึ้นไม่ได้แต่เมื่อเราเอา ก้อนหินก้อนดินออกมาหญ้ามันก็งอกเหมือนเดิม แต่ก็เป็นแนวทางปฏิบัติ เอาสมาธินี้แหละมาเรียนรู้ ธรรมชาติ ตามความเป็นจริง ให้เห็นเข้าใจ ว่าสิ่งใดที่เรายึดมั่นถือมั่นก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดทั้งนั้น ก็ต้องหมั่น ปฏิบัติ ภาวนา สร้างปัญญาให้เกิดขึ้นมา ก็อย่าไปกลัวเรื่องของสมาธินะ บางทีนั่งไปแล้วมันจะ กายมันขยายใหญ่มาเต็มศาลาก็ได้กายมันสูงไปมันไม่จะหลุดลอยไปเลย ยิ่งถ้าเราพิจารณา กายนี้เป็นอนัตตาได้จิตมันจะสว่างมันโล่งมันว่าง เราก็ จะเข้าใจชัดเจน การฝึกจิตเนี่ย ในบางครั้งจิตมันก็ท้อแท้ก็มี เป็นธรรมดา ธรรมชาติ มันเบื่อมันหน่ายก็มีก็ให้มีสติรู้ไว้ว่า ตอนนี้จิตเราเป็นอย่างไร สังขารที่มันปรุงแต่งจิตเป็นอย่างไรก็รู้จัก มันเป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้น มันไม่ใช่เรา แต่นี่ความคิดเกิดขึ้นเราก็คิดว่าเราเป็นคนคิด เราเป็นคนรู้ เห็นไหม มันคิดอะไรก็ไม่ใช่เราไอ้ที่รู้ก็ไม่ใช่เราอีกเป็นจิตวิญญาณมโนวิญญาณ เราก็ไม่ยึดเอามาเป็นเราและของของเรา ถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นธรรมะ อย่างในบางครั้งเห็นไหมเราอาจจะรู้จักคน คนใดคนหนึ่งเรารู้จักกันมานาน ไม่ได้พบกันมา สี่สิบห้าปี ก็ลืมชื่อเขาละ ลืมชื่อ จำไม่ได้ชื่ออะไร นี่สัญญา จำได้ไหมรู้ จำได้จำไม่ได้ก็ตัวสัญญาจำไม่ได้ มันข้อมูลในคอมพิวเตอร์นะ เราเรียกข้อมูลมาแล้วมันไม่ไม่ปรากฏขึ้นมานั่นแหละ แต่พอเราจำได้อ๋อชื่อนั้นหรือมีคนมาบอกว่า คนนั้นชื่อว่านายก เราก็นึกจำได้โอ้ใช่แล้วคนนี้ชื่อนายกหรือนายขอ ตรงนี้ แท้จริงอ่ะเขาไม่มีชื่ออยู่แล้ว เขาไม่ใช่นายกนายขอแล้วก็เป็นธาตุสี่ ขันธ์ห้า แต่จำชื่อ ตามสมมติไม่ได้ แต่เราก็ เข้าใจว่าเป็นชื่อนั้นจริงๆพอเขาบอกว่าเป็นชื่อนายกอ๋อใช่แล้วเป็นชื่อนายกแต่ความจริงไม่ใช่นายก ถ้าเรารู้เท่าทันตรงนี้ว่าโอ้มจริงๆไม่ใช่ เป็นธาตุสี่ขันธ์ห้าไม่มีนายกจริงๆไม่มี นายขอจริงๆไม่มีเราก็ไม่มี ตรงนี้ปัญญาเกิด ถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็เป็นวิมุตตินั่น นั่นผมเคยพูดให้ฟัง ถึงการพิจารณาคนที่เขาเสียชีวิต ทำการชันสูตรว่าเขาเสียเกิดจากอะไร ก็โดนสะเก็ดสะเก็ดระเบิดตาย ก็เอามันสมองออกมาดูตับไตไส้ปอดออกมาดู ในกระเพาะก็ยังมีอาหารอยู่เลย เกิดความสลดสังเวชมากเลยชีวิตคนเรามันต้องตาย โดยไม่รู้ตัว ไปออกกำลังกายตอนเช้า รถชนตาย โดยไม่รู้ตัว ว่าจะต้องไปตาย เห็นไหมชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน เราต้องตายแน่ที่สุดของชีวิตคือความตาย แต่เมื่อเขาทำหน้าที่ชันสูตรเรียบร้อยเขาก็เอาเครื่องแบบ ชุดต่างๆมาใส่ ตอนนี้จิตของเรานิ่งอยู่ สมาธิตั้งมั่น ความเพียรในการพิจารณาปฏิบัติสติก็คือการเจริญความตายเป็นอารมณ์ สมาธิตั้งมั่น ในช่วงแรกปัญญายังไม่เกิดเป็นสมาธิ แต่ว่าจิตใจก็จดจ่ออยู่กับ ความสงบนั้น จิตนิ่ง เมื่อพนักงานก็เอาเจ้าหน้าที่พนักงานเข้าเครื่องแบบมาใส่ เริ่มจะเกิดความปรุงแต่งว่า คนตายนี้เป็นเป็นนั่นเป็นนี่แหละ แต่ยังไม่ทันปรุงแต่งออกมา ปัญญามารู้เท่าทันทันทีว่ามันไม่ใช่ ความรู้นี้มันไม่ใช่ความคิดนะ ไม่ใช่นึกไม่ใช่ปรุงไม่ใช่แต่งมันรู้ ความรู้ขึ้นมา มันรู้เท่าทันตรงนั้นน่ะใจก็สว่างเป็นวิมุตติเลย โอ้ ถ้าบรรยายให้ฟังก็เหมือนกับมันไม่ใช่นะเขาไม่ใช่เป็นข้าราชการ เขาไม่เป็นอะไรเลย เมื่อกี้นี้เขาก็นอนอยู่เป็นคนตาย เป็นธาตุสี่ขันธ์ห้า ลุกขึ้นมาใจสว่าง มองเห็นคนเดินไปเดินมามันก็เหมือนกับ ไม่ใช่คน เป็นหุ่นยนต์เป็นสรีระยนต์ สัตว์ก็ไม่ใช่สัตว์ ตรงนี้เป็นบทสรุปของ การเจริญสติปัฏฐานในข้อ ว่าด้วยเรื่องของกาย เห็นไหมสรุปว่า สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มันอยู่ตรงนี้นี่เป็นวิปัสสนา ตอนเรา มีสติยืนเดินนั่งนอนมีสติดื่มทำพูดคิดมีสติ ดูลมหายใจเข้าออกมีสติ แต่ว่ายุ คู่แขนเหยียดแขนมีสติ อันนี้มันเรื่อง ของสติ สมาธิตั้งมั่น พอตอนท้ายสรุปว่าสักแต่ว่า พอสักแต่ว่านี้แหละมันก็เป็นวิปัสสนา มีความรู้ขึ้น ไม่ใช่นึกไม่ใช่คิดปรุงแต่งอะไรเนี่ย ปัญญาเกิดจากการภาวนา เกิดจากจิตสงบ อะไรรู้ชัดแจ้งจิตก็สว่างไสวเห็นสักแต่ว่า นี่มันเป็นได้เป็นอัศจรรย์อย่างนี้ทำไม เราก็เคยเห็นคนเดินไปเดินมาก็เป็นคนทั้งนั้น แต่เวลาปัญญาเกิดมองไม่ใช่คนนะ มันเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกไปหมดนะเออ นี่สวะมันเกิดขึ้นในใจนะเนี่ย ตาก็มองเหมือนเดิมนั่นแหละแต่พอเราเห็นความรู้มันไม่เหมือนเดิม นี่เป็นอย่างนี้เนาะ ให้เรา มันฝึกจิตของเราให้เกิดปัญญา โดยมีสมาธินี่แหละ เป็นแกนกลางมีศีลสมาธิพัฒนาสู่ปัญญาวิมุตติหลุดพ้น จะได้เข้าใจในธรรมะ ให้เพียรพยายาม มีศรัทธาอยู่แล้วก็อย่าให้มันท้อมันถอยไป รักษาศรัทธาให้ตั้งมั่นไว้ เพียรไว้พยายามปฏิบัติ นะทุกๆท่าน